อ้าวมาดูกันครับ ตัวนี้คือ starfish คือปลาดาวนั่นเองครับ โอ้
Starfish.
ตัวนี้ก็ chicken
Chicken.
brachiosaurus
Brachiosaurus.
ตัวนี้ก็ไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัว ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรนะ ตัวนี้ก็ brachiosaurus ตัวลูกเห็นไหม ตัวลูกกับตัวแม่ วิ่งด้วยกัน นี่ก็เป็นไดโนเสาร์อีกหนึ่งตัว นี่เป็นไดโนเสาร์
Triceratops.
triceratops แล้วก็นี่เจ้า tyrannosaurus
Tyrannosaurus.
ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกสัตว์นะครับ buffalo buffalo แล้วก็ elephant ช้าง
Okay.
แล้วก็นี่ cow วัวนะครับดูมันวิ่งแข่งกันมา วิ่งแข่งกัน โอ้
Cow.
ว้าว
Buffalo.
Okay.
แล้วก็สองตัวสุดท้ายนี่ elephant นี่ elephant มาคู่กับตัวนี้ elephant ลูก
Elephant.
กับ elephant พ่อ ก็ตัวนี้ก็ bee ผึ้ง โอเคครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย